สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ได้เลิกได้ยาม ไปฉีดวัคซีนเข็มสองแล้ว ป้าป้าเราฉีดครบหมดแล้ว เอ่อ เอส วี กับ แอสตราเซเนกาเนาะ ของเราเข็มแรก แอสตราเซเนกาเข็มสองก็คงจะ แอสตราเซเนกาเหมือนกัน เออ เข็มแรกนี่วันที่ยี่สิบ กรกฎาคม เข็มสองเนี่ยวันเนี้ย สิบ ตุลาคม ยังไงก็ ป้องกันไว้ก่อน แต่เราก็สรรหาพวกอาหารเสริมมา เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เราได้เพิ่มอีกนะ ของเราไปที่ มหาวิทยาลัย รังสิต เดี๋ยว ยังไงก็ค่อยรายงานการฉีดวัคซีน เข็มแรกก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ปกติมาก เข็มแรกนี่แบบว่าสบายๆเลย แค่หิวแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ฮะสองตายาย ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็ไปหาโน่นหานี่กิน ดูแลสุขภาพเล่นจ้าทุกๆคน แค่นี้นะ